สวัสดีทักทาย FC สมาชิกทุกๆคนทุกๆท่านครับในหน้าคลิปในหน้าช่องและก็ในครอบครัวของเบนเทพบอลด้วยครับเรากลับมาเจอกันวันนี้ในช่วงสิ้นเดือนพฤศจิกายนเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2568 ครับเท่าที่เบนไล่เลียงดูโปรแกรมฟุตบอลสุดสัปดาห์วันเสาร์แบบนี้น่าสนใจกันมากๆครับในหน้าคลิปในหน้าช่องแบบนี้เบนก็จะนำมาเสิร์ฟออเดิร์ฟร้อนๆให้กันก่อน 3 ทีมเน้นที่น่าเลือกเชียร์เดี๋ยวแนวทางเพิ่มเติมเราไปเจอกันในบ้านก่อนที่เราจะมาว่ากันกับบทความวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆในหน้าคลิปในหน้าช่องฝากไว้ด้วยครับสำหรับ FC พี่น้องท่านใดที่ยังไม่มีครอบครัวฟุตบอลอยู่ดีอยู่นะตอนนี้ยังไม่มีครอบครัวนำเล่นฟุตบอลดีๆอยู่อยากให้ทุกคนอยากให้ทุกท่านเปิดใจและตามเข้ามานี่คือครอบครัวฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยและนี่คือครอบครัวฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยง่ายนิดเดียวครับรับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครปัดขวาเข้าไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์เบนซ์เขียนไว้ให้แบบชัดเจนพี่น้องทุกท่านทุกคนครับเสียเวลานิดนึงครับอ่านคำบรรยายอ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์และทุกคนทุกท่านจะเจอประตูสู่ความสำเร็จทุกท่านทุกคนจะเจอช่องทางเข้าครอบครัวของเบนซ์เทพบอลเบนซ์ยังย้ำเป็นประจำทุกๆครั้งทุกๆคลิปเหมือนเช่นเคยครับว่าเข้าครอบครัวฟุตบอลกับเบนซ์แบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับส่วนพี่ยูตรงนี้นะครับแปะไว้ให้แล้วแอดเพิ่มเพื่อนและก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับขอเปิดหัวเปิดกล่องคู่แรกแบบสวยๆกันหน่อยครับวันนี้จะเป็นขอมองคู่แรกครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคิกออฟเวลา 22:00 น. จะเป็นเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดก่อนเกมคู่นี้เขายกให้กับซิตี้ครับวันนี้เล่นในบ้านต่อเนื่องจากบอลยุโรปครับวันนี้จะเปิดด้วยโจทย์และแนวต้านเปิดมาเหนือกว่าลีดยูไนเต็ดเยอะพอประมาณคือวันนี้ซิตี้ต้องบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึง2ประตูใครจะยิ้มหวานและเฮเต็มๆสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปบวกกับกระแสต่างประเทศเบนแนะนำให้เลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่างซิตี้ภายใต้การนำทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านัดนี้สมควรต้องเรียกขวัญกำลังใจแรงจูงใจทีมตัวเองกลับมาได้แล้วเพราะ2เกมล่าสุดซิตี้แพ้รวดเลยครับไม่ว่าจะในลีกแพ้นิวคาสเซิลในบอลถ้วยยุโรปกลางสัปดาห์สดๆร้อนๆเล่นในบ้านตัวเองแพ้ให้กับเลเวอร์คูเซ่นมา2-0วันนี้วัดกันด้วยเกรดฟุตบอลผลงานและฟอร์มการเล่นและภาพรวมต่างๆนะครับอยู่ที่ซิตี้ดูดีกว่าเจอทีมอย่างลีดยูไนเต็ดผลงานโดยภาพรวมนัดล่าสุดลีดยูไนเต็ดเล่นในบ้านตัวเองก็พ่ายให้กับแอสตันวิลล่าหนำซ้ำในการที่ ลีดยูไนเต็ดออกไปเป็นเกมเยือนนะครับพวกเขาทำผลงานได้อย่างย่ำแย่มากเพราะ3เกมล่าสุดที่ลีดออกไปเป็นเกมเยือนแพ้รวดทั้ง3เกมวัดกันปอนต่อปอนผลงานและฟอร์มการเล่นแรงจูงใจไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณภาพเกมรุกและไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณภาพเกมรับเป็นซิตี้ที่ดูดีกว่าแนะนำเชียร์ซิตี้ครับวันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นในบ้านตัวเองจะชนะและจะชนะโดยการข้ามจุดข้ามกำแพงที่ตัวเองเปิดมาว่ากันต่อลุยกันต่อพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจครับขยับเวลาขึ้นมาอีกนิดนึงครับคิกออฟเวลาเที่ยงคืน30นาทีจะเป็นเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลก่อนเกมคู่นี้ด้วยโจทย์และแนวต้านเปิดมาเขายกให้ฝั่งผู้มาเยือนอย่างนิวคาสเซิลครับวันนี้โจทย์เปิดมาเหนือกว่าเอเวอร์ตันเล็กน้อยเท่านั้นคือวันนี้ง่ายๆครับนิวคาสเซิลถ้าหลุดออกเสมอตัวชาไปหนึ่งข้างสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปบวกกับกระแสต่างประเทศเบนแนะนำซื้อ2มุมมอง2หน้าอย่างเจ้าบ้านเอเวอร์ตันครับวันนี้เอเวอร์ตันเล่นในบ้านเล่นในถิ่นฐานตัวเองจะปิดประตูแพ้เชื่อว่าวันนี้โดยภาพรวมนะครับเอเวอร์ตันนัดล่าสุดนะครับบอกได้เลยว่าโอ้โห เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับเหลือ10คนตั้งแต่นาที13แต่ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บ3แต้มสำคัญมาได้วัดกันโดยภาพรวมเบนซ์มองว่าฟุตบอลคู่ขี้สูสีโดยภาพรวมถ้าวัดกันด้วยชื่อชั้นทีมชื่อชั้นนักเตะอาจจะเป็นนิวคาสเซิลที่ดูดีกว่าแต่พอเจาะลึกกันไปจริงๆนิวคาสเซิลเล่นดีก็จริงแต่เป็นการเล่นดีในบ้านตัวเองแต่พอออกไปเป็นเกมเยือนผลงานย่ำแย่มากเพราะวัดจาก4เกมหลังสุดที่นิวคาสเซิลออกไปเป็นเกมเยือนพวกเขาไม่ชนะใครมาเลยเป็นการแพ้3และหลุดเสมอไป1แล้วนัดล่าสุดในการที่เล่นบอลถ้วยยุโรปนะครับก็แพ้มาวันนี้เบนเชื่อว่าในการที่เอเวอร์ตันนะครับความมั่นอกมั่นใจแรงจูงใจที่เก็บ3แต้มนัดล่าสุดมาได้ในมันเดย์ไนท์ที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นแรงจูงใจที่จะขับเคลื่อนที่จะเก็บแต้มต่อไปเรื่อยๆแล้ววันนี้เล่นในบ้านตัวเองด้วยจะปิดประตูแพ้ปิดท้ายสวยๆครับนะครับขออนุญาตนะครับไปมองที่กันโชซิดาอิตาลีนะครับหนึ่งคู่ที่น่าสนใจคิกออฟเวลา 02:45 น.ครับจะเป็นเจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของลาซิโอณปัจจุบันเอซีมิลานอยู่เป็นรองจ่าฝูงส่วนลาซิโออยู่ลำดับที่8ก่อนเกมเขายกให้กับเอซีมิลานครับวันนี้เล่นในบ้านตัวเองเปิดโจทย์มาเหนือกว่าลาซิโอพอประมาณคือง่ายๆวันนี้ครับเอซีมิลานต้องบังคับชนะไว้ก่อนค่อยจะได้ยิ้มสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปบวกกับกระแสต่างประเทศเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เอซีมิลานเอซีมิลานช่วงนี้กำลังติดลมบนด้วยผลงานที่มันยอดเยี่ยมมากนัดล่าสุดในมิลานดาร์บี้ก็ชนะอินเตอร์มิลานมาได้บวกกับถ้าย้อนกลับไป 12 เกมหลังสุดรวมทุกถ้วยรวมทุกรายการ พวกเขาไม่แพ้ใครมาเลย แล้วมาเจอกับลาซิโอ ลาซิโอผลงานอยู่ในระดับกลางๆหนำซ้ำในการที่ลาซิโอออกไปเป็นเกมเยือนผลงานก็ไม่ได้ดี เพราะ 2 เกมล่าสุดที่ลาซิโอออกไปเป็นเกมเยือน ไม่ชนะใครมาเลย วัดกันปอนต่อปอนด้วยความ smooth ในทีม หลักๆเลยวันนี้เบนเชื่อว่าความ smooth ในทีมดีกว่าแบบชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณภาพเกมรุก ไม่ว่าจะเป็นระเบียบวินัยในเกมรับของเอซีมิลานจัดหนักจัดเต็มได้เลย สวยจัดๆและสวยมากๆครับ นี่คือ 3 ทีมเน้นจัดหนัก เทหน้าตักกันไว้ได้เลย เบนยังย้ำเหมือนเดิมครับว่า 3 ทีมเน้นนี้แยกเน้นทุกทีมการันตีกำไร จะประกอบไปด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เอเวอร์ตันเอซีมิลานส่วนแนวทางตัวอื่นเพิ่มเติมมากกว่านี้ อยากให้ทุกท่านอยากให้ทุกคนเปิดใจและตามเข้ามา ง่ายนิดเดียวครับ ปัดขวาเข้าไปใต้รูปโปรไฟล์เบนซ์เขียนไว้ให้แบบชัดเจนเพียงพี่น้องทุกท่านทุกคนครับเสียเวลานิดนึงครับอ่านคำบรรยายอ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์และทุกคนทุกท่านจะเจอประตูสู่ความสำเร็จขอให้ทุกคนทุกท่านครับดูบอลให้มีความสุขดูบอลให้สนุกแล้วไว้กลับมาเจอกันใหม่โชคดีทุกท่านทุกคนสวัสดีครับ